จากการเข้าร่วมนะครับ ครูที่ร่วมโครงการของเราครูผู้นำก็คือคุณครูสุภาพรกล่อมมโน ซึ่งเป็นครูที่ ต้องบอกว่ามีความสนใจ แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็หลาย ๆ อย่างประกอบกับคุณตัวคุณครูนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในโครงการครูผู้นำของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ก็ได้นำสิ่งที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอีก 14 โรงเรียน นำไปประยุกต์ใช้กับโรงเรียน ได้ไปรายงานให้ผู้บริหารได้ทราบ แล้วก็ บอกถึงความก้าวหน้า บอกถึงแนวทางในการดำเนินการของครูผู้นำจากอีก 14 โรงเรียน ซึ่งเราก็ บูรณาการนะครับจาก 14 โรงเรียนก็มาเป็นของเรา โดยของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ต้องบอกเลยว่าเป็นโรงเรียนที่เด็กที่ มีปัญหาในเรื่องของการอ่าน การเขียนนะครับ เราก็เอาจุดตรงนี้มาเป็นหลัก คือคุณครูสุภาพรนี่ก็คิดโครงการ คิดทำกิจกรรมที่ทำยังไงให้เด็กเราได้อ่านออกเขียนได้ ให้คล่องแล้วเขียนได้ก็เลยนำกิจกรรมของเรื่องของเพลง ซึ่งอยุธยานั้นมีเพลง จะเรียกว่าเป็นเพลงประจำจังหวัดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่แล้ว ก็เอาเพลงมา ให้เด็กได้ฝึกอ่าน ฝึกร้อง แล้วก็ฝึกเขียน แล้วก็ หลังจากเรา ดำเนินการมาระยะหนึ่ง ปรากฏว่าเด็กเรา มีความสุข แล้วก็สนุก แล้วก็สามารถอ่านและเขียนได้ ไอ้ตัวนี้ก็คือผลสำเร็จที่เรา ได้ครูผู้นำในการดำเนินการต่อเนื่องจากโรงเรียนปฏิรูป แล้วก็ เราก็วางแผนต่อไปในอนาคตว่าเด็กเรา น่าจะมี ความสามารถเรื่องของการอ่านการเขียนได้ดีจาก โครงการของครูผู้นำในครั้งนี้ครับ